พูนพี่น้องเบิ่งเลยครับผม ปลาหมอครับ ปลาเข็งก็ยังหลายอยู่พี่น้องขนาดน้ำลวดมาหากันเนาะ แต่ว่าพุ่นครับพี่น้องปลาดุกขามมาเลยครับผมมาเบิ่งมือนี่ครับผมพี่น้องได้เบิ่งปลารวมเลยครับผม บ่มีตั้งแต่ปลาเข็งเนาะ จากเป็นปลา เชิงเดียวครับพี่น้องเดี๋ยวนี้3สายพันธุ์แล้วครับพี่น้องมาเบิ่งเลย เฮาก็ได้ เบิ่งบ่อรวมอีกบ่อหนึ่งครับผมพูดเบิ่ง สวัสดีครับวันนี้ว่าขอกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะวันนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปอัปเดตเบิ่งปลาหมอครับผม อีกเอิ้นอีกแบบหนึงก็คือปลาเข็งบานเฮาเนาะเดี๋ยววันนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งครับผมว่าเพิ่นโตใหญ่ขนาดได้แล้ว บ่ได้พาพี่น้องไปเบิ่งจักเที่ยเนาะครับเนาะ วันนี้ก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งเลยครับผม นี่แหล้วเนาะครับผมบ่าวนองกับพาพี่น้องมาเบิ่งบ่อปลาเข็งครับผม มาดูเลยครับผม วันนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่ง ปลาเข็งครับผม เกิดอีกชื่อหนึ่งกับปลาหมอนะครับเนาะตัวนี้ของบ่าวนองกับพันใบโพครับผม มาชมเลย ว่าสิยั่งหน่อยยั่งหลายนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าน้ำเพิ่นกะขึ้นมาตอนนั้นเพิ่นก็ลวดขามาหากันครับเพิ่ง ปลาดุกกับปลาสวายครับผมลวดขามาหมองนี้เนาะ มาเบิ่งเลยครับ พูนพี่น้องเบิ่งเลยครับผม ปลาหมอครับ ปลาเข็งก็ยังหลายอยู่พี่น้องขนาดน้ำลวดมาหากันเนาะ แต่ว่าพุ่นครับพี่น้องปลาดุกขามมาเลยครับผม ตัวนี้จะเป็นปลาดุกอุยเนาะครับเนาะเพราะว่าปลาดุกยักษ์ของบ่าวน้องมัน จับขึ้นไป แล้วครับผม เบิ่งเลยครับผม มาเบิ่งมือนี่ครับผมพี่น้องได้เบิ่งปลารวมเลยครับผม บ่มีตั้งแต่ปลาเข็งเนาะ ดูเลยครับผม โอ้ มีหอดปลาดุกอุยครับผม พี่น้องชมเมืองเลย ซึ่งปลาดุกอุยซึ่งปลาดุกยักษ์พี่น้องนี่เพิ่นก็ขามมาเนาะเบิ่งสีเพิ่นก็จะต่างกันกับปลาดุกอุยนะครับเนาะ ปลาดุกยักษ์ของบ่าวน้องก็ เหลืออยู่บ่ค่อยหลายครับผม เพราะว่าน้ำเพิ่นลวดมาบ่หันเนาะ เบิ่งเลยครับผม ใครแน่แต่ว่าปลาหมอปลาเข็งของบ่าวน้องนั่นใหญ่แล้วครับผม แต่ว่าส่วนมากเนี่ยจะปลาดุกอุยหลายครับพี่น้องปลาดุกยักษ์จะน้อยเพราะว่าบ่าวน้อง เบิ่งหันบ่าวน้องก็ตึกแหขึ้นไปขายน้ำเนาะครับเนาะ ก็จะเหลืออยู่ปลาดุกยักษ์จะเหลือบ่ค่อยหลายครับผม ก็คือปีนี้ของบ่าวนองเฮ็ดอยู่ประมาณนี้แหละครับผม ปีหน้าบ่าวนองจังสิเฮ็ดใหม่เนาะก็บ่ทันฮู้ว่าน้ำเพิ่นสิไปสิมาจังใด นี่แหละครับผมขนาดบ่าวนอง ต่อท่อใส่ได้พี่น้องเพิ่นก็ยังขามมาหากันเนาะ นี่เนาะครับเนาะบ่าวนองก็เกี่ยวข้าวแล้ว บ่าวนองก็จะเฮ็ดใหม่ครับผม ข้างบนนั่นของบ่าวนองก็จะดันให้เป็น คู่ใหญ่เลยเนาะครับเนาะคันแท้ใหญ่เลย เพราะว่าน้ำเพิ่นก็ จะข้ามมาทางปุ่นบ่ได้เฮาก็จะต่อท่อใส่เพราะว่าข้างบนของบ่าวนองเฮาก็ต่อท่อใส่อันเดียวครับพี่น้อง คันหน้าเพิ่นก็ ขาดลงมาเนาะครับเนาะพูนอยู่มุมพุ่นละพี่น้อง ขาดลงมาแล้วเฮาก็เอาน้ำบ่ทัน เพราะว่าน้ำข้างบนเฮา บ่ฮู้ว่าฝนสิตกมาหน่อยมาหลายนะครับเนาะก็เลยเฮ็ดท่อใส่บ่ทันครับ เพราะว่าน้องก็เฮ็ดเพิ่งจะเฮ็ดหม่องนี้อยู่ประมาณ 5-6 เดือนพี่น้อง คือปีนี้เฮาฮู้แล้วว่าทางไปทางมาของน้ำเนาะ เพราะว่าข้างบนพุ่นเพิ่นจะรับน้ำหลายครับทางไหนาข้างบนเนาะเพิ่นจะอยู่ข้างบนทางพุ่นเพิ่นจะไหลลงมาหาสาของบ่าวนอง เพราะแต่ก่อนนี่บ่าวนองก็เฮ็ดหม่องนี้เป็น เลี้ยงปลาในนาเขาเนาะครับเนาะ เฮาก็คือปล่อยน้ำ ออกใส่ คันนาได้ครับผมคือปีนี้ปกติก็เฮ็ดได้ดอกพี่น้องน้ำก็สิอยู่ซ้ำนี่ตลอดล่ะเพราะว่าบ่าวนองก็ ใส่ท่อไว้เนาะ คือคันนาเพิ่นขาดครับผมน้ำมาฝนตกมาว่าหัน 2-3 มื้อเนาะ คันนาขาดลงมาเลย ใครเนี่ยแต่ว่าปลาบ่าวนองเพิ่นบ่ออกไปไสข้อดีก็คือบ่าวนองเฮ็ด แพอ้อมไว้เนาะครับเนาะ นี่ครับรอบสาไปเลยถึงน้ำรวดมากครับปลาก็ออกบ่ได้ครับพี่น้อง ถ้าเพิ่นขามมาหากันก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นที่เฮาก็ยังหูทันว่าเฮาเอาปลาดุกยักษ์ออกก่อนปลาดุกอุยพวกปลานี่ขามมาหากันบ่เป็นหยังครับ เพราะว่าขั้นนั้นเพิ่น ขั้นใหญ่อยู่พี่น้องเพิ่นขามมาบ่ได้เนาะ เพิ่นจะขามมาตั้งแต่นี่แหละครับปลาสวายกับปลาเข็งนี่เนาะ ก็เป็นตัวนี้ครับหม่องนึง เพิ่นจะขามมาได้ จะเป็นปลาดุกยักษ์นี่เนาะครับเนาะ ปลาดุกยักษ์ก็ยังอยู่บ่หลายพี่น้อง นั่นครับผม แต่ยังอยู่ประมาณเพิ่นก็ยังขามมาบ่ได้เด้พี่น้องขามมาบ่หลายเนาะส่วนมากเพิ่นจะขามมาก็คือ นี่แหละครับผม ก็เป็นปลาดุกอุยกับปลาเข็งนี่ครับปลาดุกอุยเพิ่นจะขามมาได้เนาะเพิ่นจะ บืนเก่งพี่น้องเป็นปลาดุกกับปลาเข็งจะเป็นปลาที่บืนเก่งเนาะ ก็คือข้อดีอีกแบบนึงเฮาก็ได้บ่อนี่ จากเป็นปลา เชิงเดียวครับพี่น้องเดี๋ยวนี้3สายพันธุ์แล้วครับพี่น้องมาเบิ่งเลย เฮาก็ได้เบิ่งบ่อร่วมอีกบ่อนึงครับผมพูดเบิ่งจะให้เบิ่งครับมีปลาสวายนํครับปลาสวายนั่นครับปลาสวายตัวนึงครับพี่น้องเพิ่นขามมาเนาะ ปลาสวายแล้วก็ปลาดุก ปลาดุกอุย ปลาดุกยักษ์ ปลาเข็งครับ สี่สายพันธุ์พี่น้อง เบิ่งเลยครับ ที่เฮาแนมเห็นเนาะ โอ้ ก็ได้เบิ่งบ่อปลารวมอีกบ่อหนึ่งครับผม แต่ว่าคือให้ฝนตกเซาเบิดก่อนครับพี่น้อง เกี่ยวข้าวบ่าวนองสิสูบปลาเข็งแล้วก็ปลาดุกยักษ์ ปลาดุกอุยครับผม ออกแล้วก็เอาขึ้นไว้เนาะ เพราะว่าเฮาจะเอาปลาอื่นมาลงครับพี่น้อง สิให้เพิ่นเป็นปลาไผปลามันเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ เฮาก็ยัง อันนี้บ่ทันได้ ก็ให้เพิ่นข้ามมาหากันก่อนครับ เพิ่นก็อยู่นำกันจั่งซี้ก็ได้เบิ่งดีอีกแบบหนึ่งครับผม บ่ได้เบิ่งแต่ปลาเข็งอย่างเดียวเนาะ เฮาได้เบิ่งสามสี่ปลาครับพี่น้อง กลับมาเบิ่งมื้อนี้พี่น้องได้เบิ่งปลารวม บ่อปลาเข็งครับผม ก็พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับเนาะ ถึงเฮาเลี้ยงไว้จั่งซี้ก็มีความสุขพี่น้อง เบิ่งเลยครับผม ก็พอได้เบิ่งในแยงนี่นะครับ ได้หว่านอาหารยามมื้อเช้ามื้อแลง โอ้ ครับ อยู่แค่นี้ก็มีความสุขแล้วพี่น้อง เบิ่งเลยครับผม โอ้ มาหว่านอาหาร จั่งซี้บ่าวนองก็ว่า เฮาเลี้ยงไว้ได้ขายเบิดพี่น้อง ว่าแต่เฮาเลี้ยงให้เพิ่นใหญ่เนาะ เบิ่งเลยครับ เริ่มต้นก็เฮาให้ว่าเลี้ยงใหญ่ก่อน เวลานั้นเฮาก็จะได้ขายพี่น้อง ถึงเฮาบ่ได้ขายเฮาก็ได้กินครับผม ก็ได้เป็นเมนู ก็คือเฮาจากเคยซื้อกับข้าวกับน้ำที่ซื้อมา เฮาก็ได้มาเอาปลาเฮานี่ครับเฮ็ดแทนเนาะ เฮาก็จะประหยัดเงินอีกส่วนหนึ่งไปได้ครับพี่น้อง จากเคยซื้อกับข้าวคู่มื้อคู่มื้อนี่ เฮาก็เอาปลาอยู่สวนเฮานี่เฮ็ดเป็นเมนู พวกผักเฮาก็ปลูกไว้ครับพี่น้อง เพราะว่าของบ่าวนองนี่ก็กำลังเริ่มต้นครับ แต่ก่อนบ่าวนองก็เฮ็ดมาอยู่ เฮ็ดอยู่นี่อยู่ 2 ปีดอกพี่น้อง เฮ็ดอยู่ในกระชังลอยเนาะ พอเฮ็ดในกระชังลอยแล้ว เฮาเฮ็ดแล้ว ผลตอบรับเพิ่นดีเนาะครับเนาะ เฮาเฮ็ดมาแล้วก็ขายได้จั่งซี้พี่น้อง เฮาก็มีกำลังใจ บ่าวนองก็ขยายไปเรื่อยครับ ก็คือเฮาก็ได้จากเฮาซื้อปลามา เฮาขายไปนี่แหละพี่น้อง เฮาก็ได้เอามาเป็นทุน เฮามาเฮ็ดต่อเนาะ นี่แหละครับผม ถึงบ่ได้น้อยก็ได้หลายแหละพี่น้อง อย่างน้อยเฮาก็ได้เนาะ หนึ่งเฮาก็ได้กินครับผม สองเฮาก็ได้ความสุขเนาะ นี่แหละครับผม เฮาก็อยู่จั่งซี้ เฮาก็มีความสุขแล้วครับผม เบิ่งเลยครับ พู้น สุดยอดครับผม ทางนี้บ่าวนองก็กำลังปลูกใส่ครับ ต้นกล้วย กำลังปลูกวังนี่แหละครับเนาะ กำลังจะเป็นต้นขึ้นจักหน่อย ก็เลยคิดว่าเฮาปลูกใส่แล้วก็จะเฮ็ดให้เพิ่นเป็นฮ่มขึ้นไว้ฝั่งทางนั้นเนาะก็เลยมีความคิดว่า จะเฮ็ดเป็นเลี้ยงปลาในนาข้าวฝั่งพู้นนำครับผมเพราะว่าเพิ่นก็เก็บน้ำได้ดีเนาะ ถ้าเบิ่งของบ่าวนองจะเฮ็ดพาพี่น้องเฮ็ดนะครับเนาะให้บ่าวนองเกี่ยวข้าวแล้วล่ะเฮาก็จังมาเฮ็ดตรงนั้นต่อ ก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆครับผมบ่าวนองก็ค่อยขยับขยาย แต่ก่อนก็บ่ทันมีหยังคือกันล่ะพี่น้อง เริ่มจากจุดเล็กๆจุดน้อยๆที่เจ้าของเฮ็ดอยากเฮ็ดกินคู่มื้อเนาะ เริ่มต้นของบ่าวนองก็บ่มีหยังคือกันพี่น้องก็ค่อยเฮ็ดเอา เพียงแต่เฮามีใจรักเนาะครับเนาะใจรักเกษตร ก็คิดว่าบ่าวนองก็คิดว่าสักมื้อของเฮาของบ่าวนองก็ จะเฮ็ดได้คือกันครับผมก็ไปเบิ่งแบบเฮาก็ไปเบิ่งแบบของเพิ่นมาเนาะ คือเฮาไปศึกษาดูงานของเพิ่นมาแล้วก็เฮาเอามาปรับเปลี่ยนเฮ็ดของเจ้าของ นี่แหละครับก็คือเฮาก็จะได้แบบเฮาไปเบิ่ง เฮาก็จะได้กลับมา คือได้กลับมาแล้วเอามาเฮ็ดครับไอ้ของเจ้าของเนาะครับเนาะนี่ครับของบ่าวนองก็คอยไปเบิ่งของผู้อื่นนำครับผม เฮาก็ไปศึกษาดูงานนำนี่แหละครับบ่าวนองก็เอามาปรับเปลี่ยนเฮ็ดของเจ้าของก็คือเฮ็ดจั่งใดที่จั่งสิเฮ็ดได้นี่ครับก็เฮ็ดแบบนี้ครับแต่ก่อนก็มีบ่อพะยางน้อยๆครับ ก็พอได้อยากได้กินพอเฮาเฮ็ดได้แล้ว ก็คือว่าเฮาได้กินแล้วแซ่บก็คืออยากแบ่งปันให้พี่น้องนำจั่งซี้ก็เลยลองไปขายเบิ่ง เฮาเอาไปแล้วก็ขายได้พี่น้องขายได้แล้วเฮาก็มีกำลังใจเนาะ ก็มากำลังใจเฮาก็มาสู้ต่อพี่น้องเฮ็ดนี่ของบ่าวนองนี่ก็ ค่อยเป็นค่อยไปครับผมกำลังสิไปเรื่อยๆเนาะ นี่แหละครับบ่าวนองก็เลยว่า นี่ทางนี้บ่าวนองก็กำลังปลูกกอไผ่ใส่ครับผมปลูก กอไผ่แล้วเฮาคิดอยากว่าอยากหยังเฮาก็มาปลูกไว้เนาะตะไคร้ เพราะว่าตะไคร้มันก็จะเป็นแบบ เฮากินคู่มื้ออยู่แล้วพี่น้องตะไคร้เนาะ พวกผักนี่ครับ ทางพี่บ่าวนองก็ปลูกผักกะแยงใส่ครับผม ทางนี้ก็จะปล่อยปลาคือกันครับผมก็สิมีปลาเข็งพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็นปลาเข็งแล้วก็ปลาดุกเนาะครับเนาะ เบิ่งเลยครับ เพราะว่าบ่าวนองก็ ปล่อยลงในร่องน้ำเลยครับพี่น้องเพราะว่าพูนบ่าวนองไปเฮ็ดตันไว้ทางหน้าท่อพุ่นเนาะ เพราะว่าบ่าวนองว่าหน้านี้เฮาก็ปล่อยปลาลงใส่ในคลองไปไว้เลย พูนครับ เพิ่นก็จะขึ้นมากินอยู่สิเพิ่นก็สิได้ใหญ่ไวเนาะ เฮาก็จะได้อยู่แบบ คือธรรมชาติเลยพี่น้องเฮาก็ปล่อยปลาในคลองน้ำ คือจังเฮา แล้วก็เฮาดำนาไว้เฮาก็ปล่อยปลาลงในนาข้าวจังซี่ล่ะพี่น้องตัวนี้เฮาก็ปลูกผักแล้วเฮาบ่ได้ให้อาหารเพิ่นก็ได้หากินตามคลองร่องน้ำเฮานี่แหละครับพี่น้องเบิ่งครับ บ่าวนองก็เฮ็ดคลองร่องน้ำจนสุดพุ่นเด้พี่น้อง สุดจนไปฮอดเถียงนาน้อยของบ่าวนองเนาะ ก็เฮ็ดไว้ปลูกผักกะแยงใส่นี่ครับก็พอได้ขายครับพี่น้อง ปลูกแต่ก่อนบ่าวนองก็ดำคือดำนาแหละพี่น้องเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังแตกงามเลยเด้อครับผมนี่บ่าวนองก็คอยเฮ็ดไป เฮาก็เฮ็ดไปเฮาก็ศึกษาไปนำเนาะครับเนาะ ก็ซ้ำเฮาได้ศึกษาของเจ้าของนำครับว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดตัวใดสิขึ้น คือเฮาปลูก อย่างนี้บ่ขึ้นแล้วเฮาก็ต้องเอาอย่างใหม่มาทดแทนจังซี่นะครับลองเบิ่งว่าเฮาจะปลูกหยังแหน่ เพราะว่าคนเฮาจะมักบ่คือกันเนาะครับเนาะ บางเทื่อก็เพิ่นก็ปลูกบักพริกติดดีๆจั่งซี้ครับ บัดเฮาไปปลูกบัดบ่ติดจั่งซี้นะครับ มันก็มีเนาะ คือบ่าวนองนี่ปลูกผักกะแยะนี่ ปลูกจั่งใดก็บ่ติดพี่น้อง ปลูกผักสะแงะ ผักสะแงะ ไอ้ผักสะระแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ปลูกจั่งใดก็บ่ติดครับ ลองเบิ่งแล้ว บัดปลูกอย่างอื่นบัดติดเสยพี่น้อง นี่แหละครับ คนเฮาก็จะปลูกของก็ปลูกบ่คือกันเนาะ ปลูกก็บ่ค่อยติดก็มีครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับ ปลูก บ่าวนองก็ได้มาอยู่จุดนี้ก็ถือว่ามีความสุขครับพี่น้อง เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ เบิ่งเลยครับผม พี่น้องค่าคิดอยากเฮ็ดคือของบ่าวนองนี่ก็เฮ็ดครับผม ก็เฮาก็เริ่มจากน้อยๆกันครับพี่น้อง เฮาเฮ็ดได้แล้วเฮาก็ขยายไปเรื่อยๆเนาะ นี่ครับ ของบ่าวนองก็ค่อยจกไป ทีแรกก็สิเป็นปลาในนาข้าว ต่อมาก็เฮาก็มานั่งคิดแล้ว เฮาก็เอามาคิดปรับเปลี่ยนจากปลาในนาข้าวมาเฮ็ดเป็น เฮาอยากเลี้ยงปลาแบบหลายๆชนิดเนาะครับเนาะ ก็คือเฮ็ดให้อยากเลี้ยงปลาดุกปลาเข็งจั่งซี้ บ่าวนองก็เฮ็ดไว้จั่งซี้ครับ เฮาก็จะเป็นบ่อไผบ่อมัน ตัวบ่อใหญ่ของบ่าวนองก็จะเป็นบ่อปลารวมครับ รวมตัวนั้นก็คือเอาไว้ให้เจ้าของพอได้นั่งเบิ่งหว่านอาหารยามมื้อแลงครับผม มีเบิดคู่ปลาครับ อยู่บ่อปลารวมเนาะ ตัวนั้นก็สิเป็นบ่อใหญ่กว่าหมู่ครับผม บ่าวนองก็จะเฮ็ดไว้จั่งซี้ล่ะ พอได้ให้พี่น้องเข้ามาเล่นนำบ่าวนองเนาะครับเนาะ พอได้หว่านอาหาร เบิ่งครับ ผู้ก็เป็นตาเบิ่งครับผม ก็พอได้เบิ่งได้แยงจั่งซี้ล่ะเนาะ เป็นบ่อปลารวมแล้วครับผม บ่อปลาเข็งเนาะ เอิ้นอีกชื่อหนึ่งก็ปลาหมอครับผม พันธุ์ใบโพธิ์เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังอยู่ครบอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นก็ยังหลายคือเก่าครับ นู่นหว่านไปทางพุ้นก็ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เพิ่นก็ยังอยู่หลายคือเก่าเด้อครับ ปลาเข็งเนาะ ถึงเพิ่นเป็นปลาที่บืนเก่ง เพิ่นก็ยังอยู่หม่องเก่าครับผม เพิ่นก็บ่บืนออกไปไสเนาะพี่น้องเนาะ พู้นเบิ่งครับ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยเด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ